สบายดีครับผม ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ Konhukhuay paruay สิพามาเบิงหวยลาวครับผม ลาวพัฒนา เมื่อวานมี มีใครได้หรือเปล่าครับ สำหรับ เลขวิ่งห้านะครับผมให้สาม สี่ ห้าไปเน้นที่สามเยอะไปหน่อยแต่ห้าก็ เข้ามาที่ หน่วยบนนะครับ ผลหวยลาวออกห้า สี่ หก เก้า เจ็ด ห้า ห้า สี่ก็ ไปเข้าที่สองตัว ล่าง หกตัวนะครับเลขหกตัว ถ้าใคร เล่นในเว็บหกตัวห้า สี่ก็ เข้าสองตัวล่างครับทั้งเลขวิ่งด้วยครับทั้งห้าทั้งสี่ครับสองตัว แล้วส่วนเลขสี่ตัวก็เข้าไปที่ หลักหน่วยบนครับ ศูนย์ ห้า สี่ หก เก้า เจ็ด ห้า ผมอุตส่าห์เน้น เก้าล่างนะครับ เมื่อวาน ก็ออกหก เก้าครับ วางเก้าไปที่หลักร้อยนะครับเมื่อวาน มีเก้า ห้าแต่ผมไม่ได้เน้นให้ก็ เกือบเข้านะครับ ไปออกหก เก้าครับ อุตส่าห์วางหลักร้อยไว้สักหืม สวยงามครับแต่งวดนี้เรามาดูใหม่ครับ สู้กันใหม่ครับ เอฟ ซี ครับงวดนี้หวยลาวซึ่งหวยลาวก็น่าจะ ฟันธงง่ายกว่า หวยรัฐบาลไทยนะครับผมครับ เรามาดูเลยครับหวยวันพุธที่ ยี่สิบ ทับเจ็ดนะครับผมก็พรุ่งนี้ครับ อ่า มาดู ตัวเด่นของเราเลยครับ เลขวิ่งมาดูครับว่าจะได้อะไรครับงวดนี้ ห้า สี่ หก เก้า เจ็ด ห้า เลขเจ็ด มา ก็นำเลขเจ็ดมาก็เป็นเจ็ด แปด เก้าเลขวิ่งของเราครับ เจ็ด แปด เก้าบนล่างครับ ซึ่งเดินดีมากเลยครับผม งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ ห้าบนครับแล้วก็ห้า สี่ไปเข้าล่างหกตัวนะครับ เอ่อแล้วสูตรนี้ล่ะ สูตรนี้ได้อะไรครับ เลขหก คือหลักสิบล่างนะครับนี่ หกบวกกันสองครั้ง ได้สอง แล้วมาบวกหลักหน่วยบนก็คือห้า สองบวกห้าเป็นเจ็ดบวกสองคงที่ครับ ก็ได้เก้ากับ หนึ่งครับงวดนี้ครับ บวกสองแต้มนะครับตัวนี้ครับ สูตรนี้ครับ จะได้ตัวเด่นก็คือเก้ากับหนึ่งแล้วก็ข้างบนคือเจ็ด แปด เก้า ชนกันที่ตัวไหนครับเพื่อนๆเก้าครับ ชนกันที่เลขเก้าผม ให้เก้าเป็นตัวเด่นกันแล้วกันครับระหว่างสามตัวนี้เจ็ด แปด เก้าผมให้เก้าเป็นตัวเด่นเลขวิ่งนะครับ เก้า แล้วตัวที่จับ เรามาวิเคราะห์กันเลยครับว่ามันจะมา รูปแบบไหนครับหวยลาวครับ เอ่อ ถ้าเก้ามาใช่ไหมครับ เก้ามันก็ต้อง ตัวที่จะมาประกบกับเก้าผมขอวางไปที่นะครับนี่ ถ้าเอาเก้าเป็นตัวเด่น เด่น เก้า วิ่ง รูด ผมให้จับไปที่ เก้าสี่ เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปด เก้าเก้าครับมีสิทธิ์เบิ้ลครับงวดนี้เก้าครับ ถ้าเก้ามานะครับเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ชอบสุดผม ผมชอบชุด สามชุดนี้ครับ เก้าเจ็ด เก้าแปดแล้วก็เก้าเก้าครับ เก้าเก้า หรือถ้าใครไม่ชอบ เก้า ผมให้วิ่งอีกตัวหนึ่งก็คือเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่ง วิ่งเก้า อันนี้รองนะครับ ถ้าหนึ่งมา เก้าผมให้เด่นสุดนะครับงวดนี้ เก้าเป็นตัวเด่นสุด นี่ แต่ถ้าหนึ่งมาผมคิดว่ามันน่าจะมาล่างนะครับหนึ่ง หนึ่งที่จะประกบก็คือ อาจจะมาหลักสิบล่างหรือเป็นหลักร้อยไปเลยครับหลักร้อยบนนะครับ ถ้ามานะครับผมให้อย่างนี้ครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็ หนึ่งเก้าครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่ถ้าหนึ่งนะครับถ้าเป็นเก้าก็มี เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าผมก็เน้นไปช้าสามชุดนี้ครับ เก้าเจ็ดเก้าแปดแล้วก็เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งถามว่าชอบตัวไหนผมชอบหนึ่งหกหนึ่ง ผมชอบสามชุดนี้ครับถ้าหนึ่งมานะครับ ผมชอบหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ชุดสามตัวสี่ตัวเพื่อนๆสามารถ จับวินได้คือ ตัวนี้ครับผมชอบสุดครับ หวยน่าจะมารูปแบบนี้นะครับหวยลาวงวดนี้ ก็ตามการวิเคราะห์นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าหรือเปล่าครับไม่ได้การันตีครับแต่ว่า คือดูตามสถิติหรือ ดูจากสูตรแล้วครับ ผมชอบชุดนี้ที่สุดครับ หกหนึ่งเก้าแปดงวดนี้ขอ ขอให้แค่หกหนึ่งเก้าแปดครับชุดเดียวครับ หกหนึ่งเก้าแปด หนึ่งถ้าจะมาก็น่าจะมาที่หลักร้อยหรือไม่ก็เนี่ยมาทางล่างนะครับ สองตัวล่าง บนผมชอบสุดก็คือเก้าแปด ถ้าเบิ้ลมานะครับเบิ้ลก็คือเก้าเก้าครับ เบิ้ลก็คือเก้าเก้า เลขพี่น้องมีสิทธิ์มาครับงวดนี้ เลขพี่น้อง หกเจ็ดเจ็ดแปดหรือเก้าแปดนี่นะครับสวยนะ วันพุธ วิ่งรูดเด่นตัวนี้ก็เป็นตัวรองไปครับเลขหนึ่ง รองครับ วิ่งเก้ารองหนึ่ง ชุดเดียวเน้นไปเลยหกหนึ่งเก้าแปด ถ้าใครๆเอ้ยใครไม่ชอบ เลขวิ่งหรือว่าเลขจับเน้นให้ของผมก็ สามารถไปรูดได้เลยครับ รูดเก้ากับรูดหนึ่งนะ งวดนี้ครับ ก็ ไม่น่าจะพลาดนะครับ เลขวิ่งบนล่างที่งวดก่อนผมลงให้สามตัวสามสี่ห้านะครับ ห้าก็เข้ามาที่หลัก หน่วยบนนะครับงวดนี้ทำได้เจ็ดแปดเก้านะครับ แต่พอมาเทียบกับสูตรนี้มันมีเก้าครับเก้ากับหนึ่งครับ สูตรนี้ก็งวดที่ผ่านมาได้เจ็ดกับเก้าแต่ผมไม่ได้นำมาลงให้เพื่อนๆครับ ได้เจ็ดกับเก้าผม ผมไม่ได้นำเจ็ดมาให้ดู เจ็ดกับเก้า นี่ วันนี้ได้เก้ากับหนึ่งสูตรนี้ซึ่งมันชนกัน เจ็ดแปดเก้าอันนี้ได้เก้ากับหนึ่งชนกันที่เลขเก้าผมก็เลยเน้นเลขเก้าให้ครับงวดนี้ครับ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆเก้า เก้าน่าจะมาบนนะครับ เลขน่าจะสูงเป็น เลขพี่น้องนี่สวย แล้วก็เลขเบิ้ลเนี่ย หนึ่งนี่อาจจะมาล่างครับ ผมชอบอย่างนั้นครับ หลังจากวิเคราะห์แล้วครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ นำสูตรดีๆมานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกัน ต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้ผม ขอให้ทุกคนโชคดีกับ การลุ้นหวยลาวทุกคนนะครับ สบายดีครับ